เมืองภูคูน เมืองภูคูน เป็นเมืองเล็กๆสังกัดแขวงหลวงพระบาง เมืองเล็กๆแห่งนี้ประกอบด้วยประชาชนจากชนเผ่าต่างๆหลายเผ่า เพราะเป็นเขตที่สูงชัน อาชีพหลักคือการเกษตรกรรม เพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ เช่น วัว ควาย เป็นต้น พืชเศรษฐกิจของเมืองนี้ได้แก่ ลูกเดือย ข้าวโพด ใบชา มัน ถั่ว ส้ม ผักปลอดสารพิษ และของป่าอื่นๆ อาชีพรองคือการให้บริการนักท่องเที่ยว ปัจจุบันเมืองภูคูนได้ปรับปรุงและพัฒนาทุกด้านให้ดีขึ้น จากที่เคยเป็นเมืองติดอันดับ1ใน5เมืองทุกข์ยากของแขวงหลวงพระบาง ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า เมืองภูคูนพ้นจากสภาวะดังกล่าวแล้ว อีกทั้งยังมีศักยภาพที่สูงขึ้น เพื่อรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจในอนาคตนั่นเองค่ะ ภูคูนเป็นจุดแยกที่จะออกไปสู่เมืองสำคัญของลาว แยกซ้ายไปหลวงพระบาง ในระยะทางอีกราวประมาณ 120 กิโลเมตร ส่วนแยกขวาก็จะไปทางเชียงขวางและทุ่งไหหิน ในระยะทางอีกราว100กว่ากิโลเมตรพอๆกัน ไม่ว่าใครจะไปหลวงพระบางหรือทุ่งไหหิน หากมาจากวังเวียงก็ต้องผ่านหรือแวะที่สามแยกภูคูนกันก่อน สามแยกภูคูนอยู่บนยอดเขาสูงของเส้นทางสายนี้ อาจไม่สูงมากนัก หากเทียบกับภูเขาลูกอื่นๆในลาว แต่เนื่องจากแถบนี้มีความชุ่มชื้นสูง และมีเมฆมาก จนลอยต่ำปกคลุมเกือบพื้นที่แถวนี้เกือบ 24 ชั่วโมง ไม่เพียงแต่หมอกที่เห็นกันอยู่ แต่ยังมีลมและความหนาวตามมาอีกด้วยนะคะ ตรงกันข้ามจากด้านล่างชนิดหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เรียกว่าเมืองสามหมอกนั่นเองค่ะ